นิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับสำหรับผม ฤทธิ์ผ่านฟ้า วันนี้ก็มีภารกิจมาแถวปากอ่าว สู่ทะเลลึก แถวแถวสมุทรปราการครับ ธรรมชาติร่มรื่น ที่ท่านเห็น สายน้ำ ถ้ามองออกไปทางซ้ายก็จะมุ่งสู่ปากอ่าวไทยแหละครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณ น้ำกร่อย น้ำกร่อยก็คือน้ำ จืดผสมน้ำเค็ม ครับ รับภารกิจมา5 วัน ธรรมชาติอันร่มรื่น สายลมพัดเฉยฉิวทำให้เกิดความสงบร่มเย็นขึ้นในบริเวณนี้ ธรรมชาติ ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ จะแสดงให้พวกเราเห็นว่า ธรรมชาตินั้น ยังอยู่คู่ กับธรรมะเสมอ ผมเคยกล่าว มาในหลายๆคลิป สายน้ำตอนนี้ น่าจะเป็นช่วงน้ำลง ช่วงบ่ายครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่าย น้ำกำลังลง น้ำขึ้นน้ำลงมันก็เป็นธรรมชาติ ถ้าเรามาเปรียบธรรมะก็คือความเป็นอนิจจัง ความเป็นอนิจจัง อนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ หรือแม้แต่ชีวิตของพวกเรา มันก็เป็นอนิจจัง นั่นก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าพวกเรามองลงไปให้ลึกซึ้ง มองลงไปจะเห็นชัดว่าเป็นเรื่องจริงครับ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้ ถึงสัจธรรมความจริงความเป็นไปของโลกนี้ ของมวลหมู่สรรพสัตว์ทั้งหมดในโลกทั้งหลาย และพระองค์ก็ได้ทรงมาสั่งสอนเทศนาสั่งสอน ให้พวก เรา ได้รับรู้รับทราบกันว่าความอนิจจังมัน ไม่เที่ยง คนเราถ้าเที่ยงตรง ก็คือจะไม่แก่ เกิดมาเท่าใด ก็จะอยู่แค่นั้นเป็นทารกก็จะเป็นทารกตลอดไป แต่นี่พวกเราเกิดมาครั้งแรกเป็นทารกแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวเด็กหนุ่มแล้วก็เป็นหนุ่มสาวแล้วก็เป็นวัยฉกรรจ์แล้วก็แก่ชราสุดท้ายก็ตายไป นี่แหละครับคือความไม่เที่ยง ก็เปรียบเสมือนสายน้ำที่เราเห็นกันอยู่ สายน้ำก็มีขึ้นมีลง มันก็เป็นอนิจจังของมันก็คือความไม่เที่ยง ชีวิตคนเรา หลายคนหลายท่าน อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่ากิเลสทั้งหลายที่มันเข้ามา รุมล้อมรอบๆตัวเรา มันบดบัง จิตใจของเราให้มองเข้าไปเห็นซึ่งสัจธรรมความจริงก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตของทุกสรรพสิ่ง ในโลกนี้ หลายคนหลายท่านมองไม่เห็น ก็เลยไม่ได้คิด ว่า สุดท้ายแล้ว ร่างกายที่พวกเรารักพวกเราหวงแหนนี้ ก็ต้องแตกสลาย ก็คือตาย และก็สลายไปในที่สุดไม่มีอะไรคงอยู่ทรัพย์สินสรงคารทั้งหลาย ก็ย่อมสลาย แตกสลายหายไป ในที่สุดเช่นกัน แม้แต่ลาภยศ สุขทุกข์นินทาสรรเสริญ ก็ต้องสลายไปเช่นกัน ก็คือโลกธรรม8มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญ นี่แหละครับ มันอยู่ในโลกธรรม8ทุกอย่างมีลาภเข้ามาได้ก็ต้องเสื่อมไปคำว่าลาภก็คือทรัพย์สินสรงคารทั้งหลายที่มีเข้ามา สุดท้ายก็เสื่อมสลายหายไปหมด ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้มา สุดท้ายยศ ก็ต้องหายไป มีสุขมีทุกข์คละเคล้าประปนกันไป มีนินทามีสรรเสริญ มันเป็นของคู่กัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงได้ทรง ตั้งขึ้นเป็น เรียกว่าโลกธรรม8ถ้าพวกเราสามารถมองเห็นสัจธรรมความจริงทั้งหลายแต่ที่ผมกล่าวมานี้ เราจะมองเห็นว่าชีวิตของพวกเรานั้นมันสั้นนัก ไม่มีใครอยู่ได้ เกินร้อยกว่าปีหรอกครับ สุดท้ายร่างกายก็ต้องแตกดับและสลายไป ถ้าเรายังยึดติดในสิ่งเหล่านี้สิ่งรอบๆตัวเรา ถ้าเรายังยึดติดยังฝังมันในจิตใจรับรองครับความเป็นห่วงต่างๆมันจะเกิดขึ้นแน่นอนในจิตใจ และเมื่อร่างกายแตกดับ จิตสุดท้ายก็จะคิดถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวสิ่งที่เราหวงแหน มันจะเกิดความห่วงขึ้น หลังจากความตายหรือร่างกายแตกดับ จิตสุดท้ายถ้าคิดอย่างนี้ก็นู่นนะครับไปอบายภูมิสี่แน่นอนครับ อย่างน้อยๆ ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอนครับผู้ที่ยังมีห่วงหน้าห่วงหลังพะวงหน้าพะวงหลังเมื่อร่างกายแตกดับ หรือตายจิตออกจากร่างก็จะไปสู่ภพภูมิ ในสัตว์เดรัจฉานแน่นอนนั่นก็คืออยู่ในอบายภูมิสี่นั่นเองครับ นี่แหละครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงได้ทรงสั่งสอน ให้พวกเรา ให้สาวกของพระองค์คือพระอรหันต์ ที่เป็นครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งอีกทีหนึ่ง ว่าทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งถ้าเรายังยึดติดอยู่กับมัน รับรองครับเวลาร่างกายแตกดับหรือตาย จิตสุดท้าย ยึดติดคิดหวงแหน ห่วงหน้าพะวงหลังก็จะไปสู่ภพภูมิตามที่ผมกล่าวมานั่นแหละครับ หลายคนหลายท่าน อาจจะหลงระเริงอยู่กับ ลาภยศสรรเสริญทั้งหลาย แต่เชื่อเถอะครับ เมื่อถึงเวลา ที่จิตต้องออกจากร่าง หรือร่างกายแตกดับแล้ว สิ่งที่พวกท่านหามา ทั้งหลายทั้งปวงทั้งทรัพย์สินสลงคารลาภยศสรรเสริญทั้งหลาย ไม่สามารถนำติดตัวไปได้เลยครับ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้นั่นก็คือบุญกุศลและบาปอกุศล ก็คือบุญและบาปนั่นแหละครับที่จะนำไปได้ ไปสู่ภพภูมิตามที่ตอนมีชีวิตได้กระทำสิ่งเหล่านี้มา ผมถึงกล่าวว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง คลิปนี้ก็เป็นคลิป ถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ มีภารกิจหลายวันที่ต้องปฏิบัติให้เสร็จสิ้น ก็ได้โอกาส เก็บภาพวิวทิวทัศน์สวยสดงดงามมาฝากพวกเรา และก็แทรกธรรมะให้ได้รับชมรับฟังกัน ธรรมะย่อมเกิดขึ้นเสมอครับถ้าเรา จิตของเราสามารถจะมองเห็นความจริงเหล่านั้น และนำมาประยุกต์มาใช้กับชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะมีความสุขกัน ยิ่งยิ่งขึ้นไป หลายท่านหลายคนอาจจะเถียงผมว่า ทรัพย์สินสรงคารหาไว้เถอะหาให้มากๆเพื่อความสะดวกสบายเพื่อความสุขในชีวิต นั่นก็จริงครับส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งอย่าลืมนะครับว่า ความตายวิ่งเข้าหาเราทุกลมหายใจเข้าออก เราไม่รู้ไม่ทราบได้ว่า ความตายจะเข้ามาถึงเรา เวลาใดเมื่อใด ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ความตายนั้น วิ่งเข้าหาเราทุกลมหายใจเข้าออกพระองค์ได้ทรงตรัสไว้เช่นนี้แหละครับ ก็เป็นเรื่องจริงครับเราจะเห็นว่า แม้แต่คนอายุน้อยกว่าเราหรือเด็กทารกหรือยังไม่เกิดหรืออยู่ในครรภ์มารดา หรือคนที่อายุมากกว่าเรา ก็มีสิทธิ์ ร่างกายแตกดับหรือตายได้ก่อนกันทั้งนั้น นั่นก็คือความตายสามารถวิ่งเข้าหาเราได้ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทครับ เราอย่าประมาทในการสร้างความดี อะไรที่เป็นความดี ซึ่งผมก็เคยกล่าวไว้แล้วความดีก็คือ การ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ตลอดเวลาและตลอดไปนั่นก็คือการกระทำความดีครับ เมื่อกระทำความดีแล้วเรามั่นใจเราสามารถจะตายได้ทุกเวลา คำว่าเราสามารถจะตายได้ทุกเวลานั่นก็คือ เราพร้อมที่ร่างกายนี้ที่เราอาศัยอยู่นี้จะแตกดับหรือตายได้ตอนไหน เราก็พร้อมเสมอเพราะเราจะรู้เราจะทราบว่า เมื่อร่างกายแตกดับหรือตายไป เราจะไปสู่ภพภูมิใด เราย่อมรู้ล่วงหน้าแล้วครับ ว่าถ้าปฏิบัติความดีตามที่ผมกล่าวมาก็ไปสู่ ภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไปมีสวรรค์พรหมและพระนิพพาน ถ้าปฏิบัติอกุศลไว้เยอะเช่นละเมิดศีลห้า กันประจำ จะข้อใดข้อหนึ่งก็ตามนั่นนะครับ เมื่อตายแล้วร่างกายแตกดับก็ลงสู่อบายภูมิสี่แน่นอน อบายภูมิสี่ผมก็เคยอธิบายไว้แล้วว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่นะครับ ความเป็นอนิจจังของชีวิตของทุกสรรพสิ่งในโลกนี้คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ในเรื่องธรรมะกับธรรมชาติ ธรรมะกับธรรมชาติมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือความเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง แม้แต่ชีวิตของเราก็เช่นกัน ทุกสรรพสิ่งในชีวิตล้วนเป็นอนิจจังไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน ท้ายนี้ผมฤทธิ์ผ่านฟ้า ก็ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรมและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ประสบพบแต่ความสุขความเจริญทั้งในทางโลกและทางธรรม ผู้ใดปรารถนาพระนิพพานก็ให้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้กันทุกท่าน และขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแจ่มใส จนสามารถตัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงจนหมดสิ้นจากกมลสันดาน และสามารถเข้าสู่ซึ่งพระนิพพานในที่สุดกันทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ